โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ที่ผมภูมิจะเพจ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวในส่วนตัวของ ฮาร์ลีย์ ควินเนี่ย4ดาวแดงของผมนะครับต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ย damage มันแรงแล้วเว้ยเฮ้ยตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยแรงหรือเปล่าวะนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทำตัวละครฮาร์ลีย์ควินเนี่ยประมาณ4ดาวส้มใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยมาเป็น4ดาวแดงแล้วในการเปิดกล่องใช่ไหมครับได้ตัวซ้ำมาแล้วก็เอาของมาอัพอะไรอย่างนี้แล้วก็ตัวละครเนี่ยกลายเป็น4ดาวแดงแล้วซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นระดับดาวมีกรอบแล้วนะครับถ้ากิจกรรมเปิดกาชามานะถ้ากิจกรรมเปิดกาชาไม่มาก็ดองมันไว้แบบนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า damage ฮาร์ลีย์ควินของผมเนี่ยประมาณ11ล้านแต่ว่า damage ulti หรือว่าโจมตีธรรมดาตอนติด cri เนี่ย รวมๆแล้วมันดอกละ200ล้านเลยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแรงพอที่จะรีวิวแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็อันที่จริงเนี่ยตัวของฮาร์ลีย์ควินเนี่ยจะแรงจริงๆก็ต่อเมื่อ3ดาวม่วงมีกรอบครับก็คือ damage จาก 270% เนี่ยจะเป็น 1,200% นะครับแต่ว่าทำ damage เนี่ยได้ไม่เกิน 400% ของพลังโจมตีของฮาร์ลีย์ควินแต่ว่าในอนาคตเนี่ย damage ตัวเนี้ยนะครับถ้าเทียบกับเซิร์ฟไต้หวันนะ damage ในอนาคตมันจะเป็นดอกละล้านล้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าไม่ต้องห่วงนะครับแรงแน่นอนแล้วก็ passive ตัวนี้ครับก็คือ3ดาวส้มมีกรอบจากปกติเราโจมตีเราจะดูดเลือดเป็นเกราะเฉยๆใช่ไหมครับปกติเราตีปึ้งไปเนี่ยมันจะได้เกราะมาพูดง่ายๆคือโจมตีทุกครั้งเนี่ยแทนที่จะดูดเลือดแต่เป็นการโจมตีแล้วดูดเป็นเกราะเขาจะดูดพลังโจมตี 6% ของศัตรูด้วยและดูดได้สูงสุดไม่เกิน 15% ของพลังโจมตีของฮาร์ลีย์ควินเพราะฉะนั้นไอเนี่ยแหละทีเด็ดครับไอเนี่ยคือทีเด็ดเลยนะครับยิ่งตียิ่งดูด damage นะแล้วก็ตรงนี้ครับปกติแล้วตายเนี่ยนะครับศัตรูตายหรือว่าเราตายเนี่ยจะแปรเปลี่ยน ไอตัวพลังโจมตี 300% ของตนเองเนี่ยไปฟื้นฟูเลือดถ้าเลือดเราเต็มแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเกราะใช่ไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยนะไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายไหนจะตายก็ตามเนี่ยเราจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมา 6% meta ในการเล่นฮาร์ลีย์ควินในเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยจะเป็นการเอา คลีโอพัตรามาชุบเพื่อนนะครับชุบเกิดใหม่นะครับตายปุ๊บได้เลือดได้โล่ได้พลังโจมตีเกิดใหม่ตายชุบมันจะอยู่อย่างนี้เลยมันจะชุบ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 แล้วเกราะเราจะเยอะมากแล้วก็พลังโจมตีเราจะเยอะมากนะครับแล้วก็ passive ระดับ5ดาวแดงเนี่ยก็คือบวกแค่อัตรา critical 30% ตอนเริ่มต้นเกมนาน5รอบผมมองว่าตัวละครฮาร์ลีย์ควินเนี่ยจะเก่งจริงๆก็คือ3ดาวแดงมีกรอบซึ่งก็ค่อนข้างน่าจะนานพอสมควรเพราะว่าที่1ของเซิร์ฟผมเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ ค่าพลังเยอะสุดของเซิร์ฟผมนะครับก็คือคนนี้ 4,000 ล้านเขาทำตัวละครลิงเนี่ย4ดาวแดงมีกรอบไอ้4ดาวส้มมีกรอบพูดผิดนะครับ4ดาวส้มมีกรอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหกว่าจะ3ดาวแดงมีกรอบเนี่ยก็นานพอสมควรอยู่เพราะฉะนั้นก็น่าจะอีกนานเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับสเกลพลังของผมเนี่ยประมาณ11ล้านซึ่งของผมเนี่ยเอาในส่วนตัวของคลีโอพัตราเนี่ยมา buff damage 25% ให้เขาด้วยสังเกตการโจมตีไม่ติด cri ดอกละ50ล้านนะครับ สังเกตไหม ultimate เนี่ย2ครั้งใช่ไหมต่ำดอกละ 20 ล้านกับดอกละ 30 ล้าน แล้วติด cri เนี่ยดอกละ100 ล้าน 2 ดอกนะครับก็คือเป็น 200 ล้านเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูในส่วนตัวของการลงอันนี้นะครับ การลงไอ้ศึกพิทักษ์เทพสุนัขเนี่ยว่าเฮ้ยพอเราเอาไปลงดันเนี้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะมีความแบบว่า OP แค่ไหนเพราะว่าด่านศึกพิทักษ์เทพสุนัขเนี่ยมันมี 10 ตัวละคร ซึ่งเอาฮาร์ลีควินลงตัวเดียวก็ได้ครับ มันตีดูดเกราะฆ่าตายแล้วก็ดูดเลือดอะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวผมมารีวิวก่อนหลักๆ แล้วเนี่ยตอนนี้อุปกรณ์ผมเนี่ยผมเล่นเป็นอุปกรณ์ที่เป็นเซตของฮาร์ลีควินนะครับก็คือลด damage ที่ได้รับเนี่ย 12% 1 ดาวนะ แล้วก็บวก damage critical 20%บวกอัตรา critical 6%แล้วก็พลังโจมตี 10%นะครับ แล้วก็อาวุธเทพตัวนี้ครับเป็นบวกพลังโจมตีแล้วก็บวกพลังป้องกันเลเวล 38 ซึ่ง damage บวก 9,000 ครับ แต่ว่าถ้าใช้ลงด่านเนี่ยเป็นบวกพลังป้องกันจะดีครับ แต่ว่าถ้าใช้สู้กับฮาร์ลีควินด้วยกันเนี่ยพลังป้องกันเนี่ยไม่มีผล เพราะว่าฮาร์ลีควินเหมือนกันเนี่ยมันโจมตีทะลุเกราะนั่นเองนะครับนะ แล้วก็ในผมจำไม่ได้ว่า item ที่เขาใส่กับตัวฮาร์ลีควินน่ะถ้าเป็นอาวุธเทพตัวสีแดงนะเขาใช้อะไร ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวไหนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวบวกเลือดหรือเปล่านะครับ อันนี้บวกเกราะใช่ไหม มันจะมีบวกเลือด อ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นตัวนี้หรือเปล่า บวกพลังโจมตีแล้วก็บวกเลือดนะครับ ถ้าจะมาเจอกับฮาร์ลีควินด้วยกันนะ หรือว่าเป็นบวกไอตัวความเร็วโจมตีอันเนี้ยไม่แน่ใจน่าจะเป็น 3 อันนี้ครับเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาก่อนว่าใช้อันไหน แต่ว่าตอนนี้ผมใช้อันนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือบวกพลังป้องกันเนี่ยเอามาเล่นกับด่าน monster ได้นะครับ แล้วก็ของเนี่ยผมอัพเป็นเลเวล 2,000 นะครับ 800 แล้วนะครับประมาณนี้ แล้วก็ rune นะครับ rune ที่แนะนำกับฮาร์ลีควินสุดๆเลยก็คือ rune ตัวนี้ครับ Damage critical แล้วก็อัตรา critical อย่างที่บอกครับ ตัวของฮาร์ลีควินเมื่ออัพ passive level 700 จะโจมตีไม่สนใจพลังป้องกัน คือเราโจมตี 10 ล้านก็โจมตี 10 ล้าน และมันสามารถติด critical ได้ เพราะฉะนั้นตัวของฮาร์ลีควินไม่จำเป็นต้องมีเจาะเกราะ มีแค่บวก damage อัตรา critical แล้วก็ damage critical สิ่งที่ดีที่สุดของฮาร์ลีควินคือ damage critical นะครับ ยิ่ง damage critical แรง การโจมตีก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัวของฮาร์ลีควินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอ passive ของ item อาวุธไอเนี่ยของเขาเนี่ยสังเกตมันบวกอัตรา critical บวก critical damage ใช่ไหมครับ แล้วก็เราสามารถอัพตัวนี้ได้ครับ อัพเทคโนโลยีเนี่ยนะครับผม reset ทุกสายเลยนะ มาอัพสายไอตัวของรูปดาบเนี่ยตัวเดียวเลย แล้วก็อัพเป็นอัตรา critical ตอนนี้ 16%แล้วนะครับ พลังโจมตีเนี่ยบวก 30%เพราะฉะนั้นผมจะเล่นพลังโจมตีแล้วก็อัตรา critical ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเล่นบวก damage ของ skill นะครับแล้วค่อยไปเล่นตัวนี้กับตัวนี้แล้วแต่ใครจะอัพแล้วกันนะครับ ในส่วนตัวของไอตัวศูนย์เทคโนโลยีนะ หลักๆ แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมอัพมาประมาณนี้นะครับ damage ก็ได้ประมาณ 10 ล้านนะ 11 ล้านนะครับ แต่อย่างที่บอกมันได้ buff จากคลีโอพัตราบวก damage 25%เพราะฉะนั้นเนี่ย damage ตอนลงสนามจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านโดยประมาณนะครับเนาะแต่ว่า damage ดอกละ200 ล้านแล้วนะตอนนี้นะแล้วก็ถ้าอัพเป็นระดับ 5 ดาวแดงเนี่ยก็บวก damage อีกประมาณ 2 ล้านนะครับประมาณนี้แล้วก็ถ้าเป็นดาวมีกรอบเนี่ยก็จะบวก damage เยอะกว่านี้แต่ว่าใช้ของเยอะกว่านี้นั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปลงในส่วนตัวของ dungeon ตัวนี้ดูนะครับ dungeon ไอตัวศึกพิทักษ์เทพสุนัขนะครับ โอเคไปครับ อันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเอาเป็นพวกล้างสถานะผิดปกตินะครับ มีโอกาสทำให้เป้าหมายลด ไม่เอาอันนี้ แล้วก็ลด damage ของหน่วยพันธมิตรแถวหน้า อ่ะได้ครับ ประมาณนี้นะครับคืออันที่จริงเนี่ย ศึกพิทักษ์เทพสุนัขเนี่ยถ้าจะเอาให้ดีเลยเนี่ย มันจะมี skill หนึ่งที่ เมื่อเริ่ม turn เนี่ยเรามีโอกาสที่จะลบสถานะผิดปกติทั้งหมด 10% ถ้าเป็นสีฟ้าเป็น 30% ตัวนั้นเนี่ยจะดีมากเพราะว่าบอสด่าน 10 ด่าน 20 กับด่านไอ้พวกแบบว่าที่มันเป็น golem อ่ะมันจะตีเราแล้วติดใบตีเราแล้วติด stun ทำอะไรไม่ได้เลยนะไอ้ตัวนั้นก็ดีแล้วก็การลงไอ้ตัวของศึกพิทักษ์เทพสุนัขเนี่ยผมแนะนำว่าเล่นเป็นตัว damage ที่มัน stun ได้ครับผมจะเปลี่ยนทีมเป็นทีม stun นะครับผมจะเปลี่ยนทีมเป็นทีม stun เลย เล่นแบบนี้ครับก็คือเน้น stun ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าหลักๆ damage ของตัวละครเราเนี่ยมันไหวแล้วไอตัวฮาร์ลีควินตัวเดียวไหวครับแต่ว่าเราต้องเอาตัว stun ตัว stun ตัว stun มา stun บอสประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวดูฮาร์ลีควินครับปรับเข้ามาดอกเราประมาณเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ผมดูไม่ทันประมาณ30 ล้านป่ะ skill ครับตั้มตั้มตั้มนะครับดอกเราประมาณ20 ล้านอันนี้คือไม่ติด cri นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับอันนี้คือความ OP ของฮาร์ลีควินในตอนที่แบบดอกละ50 ล้านเพราะว่าตีธรรมดาเนี่ยติด cri 2รอบใช่ไหมดอกละประมาณ28 ล้าน2ดอกนะครับ ultimate ครับ ติด cri ไหม ตั้มตั้มดอกละ70 ล้าน2ดอกครับก็คือ140 ล้านประมาณนั้นเนาะด่านมันอาจจะไกลแล้วนะครับประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอาฮาร์ลีควินเนี่ยมาลงด่านเนี่ยบวกพลังโจมตี บวกความแม่นยำ รักษาโอเคเอาบวกพลังโจมตีไปครับ เนี่ยสังเกตครับคือฮาร์ลีควินเนี่ยมันจะเก่งมากกับการสู้ในส่วนตัวของไอตัวศึกพิทักษ์เทพสุนัขเพราะว่าการโจมตีแถวหน้าเนี่ย5ตัวเราดูดเกราะใช่ไหมถ้าเรามี passive ตีไอ3ดาวส้มเนี่ยดูดพลังโจมตีด้วย 6%ครับโคตรโหดแล้วก็อย่างที่บอกครับถ้าทีมเราตายเนี่ยนะครับหรือว่าทีมอีกฝ่ายตายเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นการบวกพลังชีวิตตัวเองครับแล้วถ้าพลังชีวิตเราเต็มเนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนจากพลังชีวิตเนี่ยเป็นโล่ตัวเรา60 ล้านเห็นไหมนะครับคิดดูดินะแล้วเกราะมันเยอะมากเพราะฉะนั้นฮาร์ลีควินเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยว่า easy แบบในการลงอันนี้มากแต่ว่าผมติดด่าน 39 ด่าน 40 ไปต่อไม่ได้เพราะว่า damage ไม่พอนะครับเดี๋ยวต้องอัพตัวละครก่อนแต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องการอัพตัวละครอัพดาวให้มันไกลมากๆเพราะว่าผมมองว่าการอัพดาวอัพตัวละครเนี่ยถ้าเราจะเอาให้คุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นการประหยัดคูปองหรือว่าการประหยัดพวกใบกาชาพวกนี้เนี่ยผมมองว่าการที่เราเล่นพร้อมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเปิดกาชากิจกรรมเปิดกล่องหรือว่ากิจกรรมอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่ในอนาคตจะมาเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มค่ากว่าการที่ผมจะเอาแบบใบกาชาตอนนี้ไปเปิด400ใบเพื่อที่จะแบบไปลุ้นฮาร์ลีควินน่ะผมมองว่าการเล่นที่แบบว่าคุ้มค่าคือเล่นพร้อมกับกิจกรรมเอาคูปองเอาใบกาชาเอาหีบไปเล่นพร้อมกิจกรรมแล้วก็ในอนาคตจะมีกิจกรรมพวกกิจกรรมวันไหว้พระจันทร์กิจกรรมตัดต้นไม้กิจกรรมตกปลาอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเรื่อยๆแล้วมันจะมีของที่บวก status พวกนั้นแล้วมันต้องใช้คูปองผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ยตอนเนี้ยผมมองว่าฮาร์ลีควินผมเนี่ยประมาณ4ดาวแดงเนี่ย damage ดอกละ100 ล้านเนี่ยดอกละ200 ล้านเนี่ยผมว่า happy สำหรับผมแล้วนะครับก็คือไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วดูมันถึกเนี่ยดูดิตีไม่เข้าครับตีดอกละ 900,000เนี่ยเลือดฮาร์ลีควินแทบจะไม่กระดิกเลยนะครับเนี่ยแล้วถ้าเราสังหารได้เนี่ยสังเกตถ้าเลือดเราเต็มอยู่แล้วเนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนตัวของเลือดเนี่ยไปเป็นโล่เห็นไหมแล้วก็บวกเลือดอีก50 ล้าน50 ล้านนะครับบวก damage ตามพลังโจมตีของตนเอง 300% นะเพราะว่า damage ของผมเนี่ยประมาณ15 ล้านใช่ไหมครับบวกกับ damage ของ 25% ที่บวกให้ตัวของฮาร์ลีควินด้วยนะของคลีโอพัตรานะครับมันก็จะเป็นประมาณ50 ล้าน60 ล้านประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับคือเกาะเนี่ย easy ด่านเนี่ยถ้าเราตีบอสตายยังไงด่านพวกลูกน้องเราก็ผ่านเนี่ยแต่ปัญหามันติดอยู่ที่เราตีบอสไม่ตายนะครับผมเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนตัวตีตอนตีบอสตัวนี้เพราะว่าตีบอสตัวเนี้ย ผมไม่ผ่านนะผมตายทั้งทีมเลยนะครับก็เลยแบบรู้สึกว่าทีมมันอาจจะอ่อนไปหรือไม่ฮาร์ลีควินมันก็เก่งตัวเดียวประมาณนั้นนะครับก็หลักๆเนี่ยอันนี้คือการรีวิวในส่วนของฮาร์ลีควิน4ดาวของผมและกันผมทำมาประมาณนี้เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยถ้ามันมีกิจกรรมเปิดกาชาเปิดกล่องหรือว่ากิจกรรมที่มันได้เศษตัวละครเนี่ยในการเล่นอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำฮาร์ลีควินให้มันสุดเท่าที่จะสุดได้แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีแล้วกันว่าเฮ้ยตัวมันเนี่ยเก่งแค่ไหนนะครับประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าหลายๆคนอาจจะแบบคิดว่าเฮ้ยมันเก่งเหรอวะไต้หวันมันเล่นเพราะว่าอะไรใช่ไหมเพราะว่าเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยเขาเล่นลิโป้ซึ่งลิโป้ก็คือฮาร์ลีควินในบ้านเรา skill เหมือนกันเป๊ะนะครับกวนอูคือลูฟี่ในบ้านเราใช่ไหมส่วนใหญ่เขาจะเล่น2ตัวนี้ก็คือฮาร์ลีควินอันดับ1ลูฟี่อันดับ2นะครับแล้วรองลงมาจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นจูกังเหลียงนะครับจูกัดเหลียงเพราะว่าไอ้นั่นเนี่ยเทพ PVP จัดๆนะครับไม่มีใครสู้ได้คือไอ้ตัวฮาร์ลีควินก็สู้ PVP ของจูกัดเหลียงไม่ได้นะครับเนาะนะหรือว่าขงเบ้งนั่นเองก็หลักๆเนี่ยจะประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าฮาร์ลีควินเนี่ยมันเอามาเคลียร์ด่านนะครับเอามาลงไอตัวศึกพิทักษ์เทพสุนัขเอามาลงหอคอยเอามาลง PVP เอามาลงซากโบราณสถานอะไรประมาณนี้เอามาเล่นด่านนะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าปั้นตัวฮาร์ลีควินเนี่ยมัน ในระยะยาวมันก็ดีกว่านะครับถ้าเราอัพไปจนแบบประมาณ 3 ดาวส้มมีกรอบ 3 ดาวแดงมีกรอบแล้วเนี่ยเราจะเริ่มสบายมากๆแล้วในตอนนั้นนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะมีการ awake ตัวละครเนี่ยไประดับดาวเพชรด้วย แล้วมันจะปลดล็อก skill พิเศษด้วยอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีตกปลาเอา status ของปลาอะไรประมาณนี้ในอนาคตเนี่ยเยอะแยะครับฮาร์ลีควินมันจะยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยเก่งขึ้นไปเรื่อยเพราะว่ายิ่ง damage เขาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นทีมศัตรูหรือว่าทีมเราตายเนี่ยนะครับ damage ของเขาก็ยิ่งเพิ่มเยอะขึ้นไปเรื่อยเพิ่มเยอะขึ้นไปเรื่อยได้เกราะได้โล่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยฮาร์ลีควินจะเก่งตอนที่แบบว่ามันเริ่ม late game จริงๆ แล้วเราเอาลูกน้องเนี่ยนะครับเอาตัวอื่นเนี่ยสี่ตัวเนี่ยมาตาย เอามาตายปุ๊บแล้วก็ชุบเพื่อให้ได้โล่เพื่อให้ได้พลังโจมตีแค่นั้นเอง แล้วก็ฮาร์ลีควินเป็นตัวแบกตัวเดียวเลยนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอจบเพียงตรงนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ